ดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาเที่ยวสุดเกาะสุดเขาสุดเกาะที่พักอยู่เนาะ เพื่อนเนาะจ้ะ สุดมากๆ เลย พาไปชมบรรยากาศกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาไกลมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ภูเขาสูงๆ กะบ่สามารถสิขึ้นได้เนาะ มาเบิ่งฝั่งทะเลเนาะจ้ะ ฝั่งทะเลนะคะ นี่ หิมะกะหลายคือเก่า มาหม่องใดกะคือเก่า หิมะนะ เยอะมากๆ เลยเพื่อนๆ พาน้องย่างเนาะ เบิ่งฝั่งนู้นก็มีอีกเกาะหนึ่งเด้อ มีเฮือนคนอยู่เด้พี่น้อง พุ้นทางพุ้น อีกฝั่งนู้นก็มีเกาะนะคะ มองไปไกลลิบหูลิบตาดูพี่น้องเอ้ย เรือหาปลาก็มีนะคะ เรือหาปลา น้ำทะเลนะคะ อันนี้น้ำทะเล น้ำเค็มเด้อ เรืออยู่นู่น เรือ เห็นเรือไหมพี่น้อง กำลังแล่นมาเลย บรรยากาศคือสวยมากๆ เลยจ้า เห็นเรือไหม ซูมดู ให้ดูใกล้ๆ นะคะ เรือกำลังวิ่งหาปลาอยู่ ไม่รู้เรือหาปลาหรือเรือ เฮ้ย น่าจะเป็นเรือเลี้ยงปลาแซลมอนเนาะ ใช่ๆ เพราะที่เลี้ยงปลาแซลมอนมีอยู่แถวนี้ มีอยู่หลายจุด แต่อยู่ไกลมองไม่เห็นเนาะค่ะ มันไกล ก็เห็นแค่นี้เนาะจ้ะ ก็ซูมกล้องให้ดูนะคะเพื่อนๆ วิวบรรยากาศสวยมากๆ เลยเพื่อนๆ พามาเที่ยวมาชมบรรยากาศนำกันเนาะจ้า พี่ๆ น้องๆ เนาะ อันหม่องนี้ก็เพิ่นเฮ็ดให้หม่องคนมานั่งพักนั่งอันนี้เวลามาเนาะ ที่จอดรถ แต่เขาไม่เกตเลยตรงนี้ หิมะเต็มเลยที่นั่ง ข้างล่างนั้นก็มีบ้านคนนะคะเพื่อนๆ นะ ข้างล่างก็มีเฮือนคนด้วยนะ ลงไปข้างล่าง ไปตามตีนเขานะ มีบ้านคนอยู่ตามไหล่เขาตามชายทะเลนะคะ คืองามแฮงเลยอ่ะ แบบ โอ้ย คลาสสิก วิวแหม ช่วงหิมะตกนี่คือว่ามันแนมไปทางใดมันก็ขาวไปหมดเนาะ มันงามแหม ขนาดเห็นด้วยตาเปล่า เรามาเห็น เราได้มาสัมผัสนี่เราก็ว่าสวยเนาะ อุ้ย สวยจริงๆ ตอนที่มาเก็บผลไม้ก็มาแถวนี้แหละ แล้วก็มาเก็บเห็ดเก็บอะไรเยอะมากๆ เลยนะคะ มาไกล บรรยากาศงามอีหลีพี่น้อง พามาเที่ยวมาชม เบิ่ง พ่อใหญ่เพิ่นก็ขับรถพามาเล่นนะ บ่ได้เฮ็ดหยัง มื้อนี้อยู่เฮือนเนาะ เมื่อวานก็ขึ้นเขาแล้ว วันนี้ก็เลยมาเที่ยวเนาะ อากาศว่าหนาวไหม ก็หนาวเหมือนเดิมแหละ ตรงไหน ไปตรงไหนก็หนาวคือเก่าเลยเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลย เย็นสดชื่น <laughs> ใส่เสื้อผ้าหนาๆ เนาะจ้ะ บุสดาเดินไปโน่น โอเคค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่ๆ น้องๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ